เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว
ไปสิงคโปร์มาล่าสุดครับพี่กราฟ
ครับผมตอนนั้นก็ไปงานเอ่อ ที เอ็น บี Monogram ของทาง Burberry ครับผมก็ไปเหมือนเหมือนไป
เออ
visit เขาที่นู่นนั่นแหละครับผม
เอออันนี้เขาเลือกเราเป็น brand am เป็นแบบว่าเป็น friend อะไรอย่างงี้ไหมครับ
เป็นเป็นเหมือน friends มากกว่าครับผม
เออไปเจอใครบ้างที่นู่น
เอาคนไทยได้ไหมครับ
ได้หมดเลยมีคนไทยและมีต่างชาติด้วย
อ่ามี พี่โบ
อ่า
มีไบร์ทมีวินมี
อ่า เออ
พี่เจเจมีพี่ต้าเหนิงอันนี้ในส่วนของคนไทยครับ
อ่า
ส่วนของต่างชาติ
เธอของต่างชาติเป็นใครบ้างเอ่ย
ไปตามดูในแท็ก
อ่าดีมาก
แฟนๆให้การตอบรับยังไงบ้างคะ
เออ
อะไรนะครับ
แฟนๆให้การตอบรับยังไงบ้าง
โอ้น่ารักครับคือพี่ๆแฟนคลับที่สิงคโปร์ก็คือให้การต้อนรับเราตั้งแต่เราถึงสนามบินเลยพอถึงสนามบินปุ๊บเราก็เดินออกไปก็แบบอุ้ยที่นี้สิงคโปร์เหรอเนี่ยทำไมแบบพี่ๆแฟนคลับเขาเยอะจังคิดว่าเป็นประเทศไทยอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็
สนามบินเออเออ เออ เออ ตอนเราออกจากตมเราไม่รู้หรอเป็นสิงคโปร์
เขาเรียกว่าสนามบินแตกเลยนะคะ
เปรียบ เปรียบ เปรียบเทียบให้ฟังครับว่าว่าเหมือนเราอยู่ที่ประเทศไทยเลยเพราะพี่ๆแฟนคลับที่สิงคโปร์ก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็แบบ
อ๋อ อืม
เสียงกรี๊ดอะไรก็คือแบบโอ้โหกระหน่ำมาก
ตอนเราออกมา
สนามบินแตกเลยนะคะ
เป็นครั้งแรกที่เจอที่แฟนคลับสิงคโปร์ด้วยใช่ไหม
อะไรครับ
เป็นครั้งแรกที่ได้เจอแฟนคลับสิงคโปร์
เป็นครั้งแรก
ใช่ครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เจอพี่แฟนคลับสิงคโปร์ด้วยครับ
ตกใจไหมพี่กัฟจะออกมาแบบอุ๊ยเขามารอต้อนรับเราขนาดนี้อะไรเงี้ย
ตกใจครับคือเราไม่คิดว่าพี่ๆเขาจะมากันเยอะขนาดนี้ด้วยเราอาจจะคิดว่าตอนแรกเราคิดว่าอาจจะมาสักสิบยี่สิบคนแค่นี้เราก็ดีใจแล้วแต่กลายโอ้โหนี่มาเป็นร้อยเลย
เออ เออ เออเออ
ก็ดีใจมากๆครับ
มีมีหิ้วของฝากอะไรมาให้ไหมคะแบบ
ของฝากเหรอครับ
เออ
ของฝากมีแต่เอาไปให้พี่ๆแฟนคลับ
อ๋อเอาอะไรไปให้บ้าง
ให้ไปแล้วเป็นคุกกี้เป็นคุกกี้เล็กๆน้อยๆแค่นั้น
อ๋อ เอออันนี้คือแฟนๆที่เขามารอรับเรานี่ส่วนใหญ่เป็นคนไทยเองหรือว่าเป็นคนสิงคโปร์หรือยังไงครับพี่กัฟเท่าที่เราเห็น
ครับ อ๋อหมายถึงที่นู่นใช่ไหมครับถ้าที่นู่นของของที่เราไปให้รู้สึกจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เออ
เป็นลูกเออหรืออะไรสักอย่างผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนั่นแหละแต่จะเอาไปฝากที่นู่นแล้วก็อะไรนะครับที่ถามว่าอะไรนะครับ
เออ อ่า <laughs> เออ
ถามว่าแฟนคลับ เขามีของมาให้เราไหม
อ๋อมีของอะไรให้ก็มีเยอะเลยครับผมก็คือแบบพี่ๆแฟนคลับก็เหมือนที่พี่ๆแฟนคลับที่ประเทศไทยเลยก็คือแบบจะมีของฝากมีอะไรให้แล้วก็แบบฝากพี่เบนรับ
เออ เราก็เอาของเราไปฝากเขาเขาก็เอาของให้เราเลย
ใช่ครับผม
อันนี้คือเป็นครั้งแรกๆไหมที่แบบว่าได้ออกไปทำงานต่างประเทศแบบเต็มตัวอะไรเงี้ยพี่กัฟ
ใช่ครับเป็นครั้งแรกหลังจากโควิดเลยครับ
อ๋อ
จริงๆพอไปกันมันต้องมีความเตรียมพร้อมยังไงบ้าง
ความเตรียมพร้อมโหผมว่า
พาสปอร์ตไหมเตรียมพาสปอร์ต
อืมอ่าพาสปอร์ตสำคัญพาสปอร์ตสำคัญแล้วก็
อย่างอย่างเรื่องของที่แบบแฟนคลับให้มาอย่างเงี้ยมันต้องมีเตรียมความพร้อมยังไงที่เราจะขนกลับมาจากไทย
ผลกลับมาเหรอครับ
ใช่ใช่แบบ
เราก็รับแค่บางส่วนครับผมคือแบบพวกของที่แบบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้รับกลับมาแล้วอาจจะรับเป็นแบบของถุงเล็กๆแค่นั้นครับผม
อ่า
มีของแปลกๆไหม
ของแปลกๆของ
แปลกๆยังยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ไม่มีเป็นลอดช่องอะไรอย่างงี้มา
เราช่องยังครับยัง
อย่างใหญ่ๆอย่างใหญ่ๆนี่อาทิเช่นอะไรคะลูกอะไร
เออ
อะไรนะครับ
ใหญ่ๆของใหญ่
ใหญ่ๆใหญ่ๆเหรอครับก็ไม่ไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้ดูครับผมเขาไล่มาผมไม่ได้รับครับเพราะว่ามันใหญ่ไปเราก็เลยรับมาแค่แบบชิ้นเล็ก
ๆแต่แฟนคลับแฟนคลับเข้าใจใช่ไหมคะกลัวเขาน้อยใจไหมคะอะไรเงี้ยอ่ะ
ๆใช่ครับผมเราก็มีเราก็บอกเขาว่าแบบเออรับไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราขึ้นเครื่องอะไรอย่างเงี้ยบาง มันจะลำบากต่อการเดินทางของเราด้วยเขาเขาก็เข้าใจน่ารักกัน
เออ อ่าเมื่อกี้ พี่กัฟพี่ก็ถามว่าถูกว่าพี่กัฟเตรียมตัวไงบ้างไปสิงคโปร์
อันนี้จริงจังนะ
เตรียมตัวยังไงเหรอครับ ก็พักผ่อนให้เพียงพอแค่นั้นแหละครับผม
อ่า ไปเจอแฟนๆเนาะ
นั่นแหละครับ ใช่ครับผมแล้วก็เตรียม
เออที่นู่นก็
เห็นว่าได้ไปแบบมีโอกาสแบบไปเที่ยวเหมือนไป
ใจเบอร์
relax ด้วยใช่ไหม
อ่า
เออ
ไปไหน
ใช่ครับผมก็จะมีวันที่ต้องทำงานด้วย แล้วก็อาจจะมีช่วงระยะเวลาที่เราสามารถแบบออกไปเที่ยวในเมืองของที่สิงคโปร์ได้ครับ
ไปช็อปอะไรบ้าง
อืม
ไม่ได้ช็อปเลยครับ เพราะเราไม่ใช่สายช็อปอยู่แล้ว แล้วแค่แบบไปเดินดูเอ่อพวกแบบในเมืองบรรยากาศบ้านเมืองเขาว่าเป็นยังไงบ้างแค่นั้น
ดูเมือง ความรู้สึกที่ออกนอกประเทศครั้งแรกเป็นไง
เออก็ feel feel เหมือนไปต่างจังหวัดมากกว่าครับผม เพราะว่าถ้าถ้าถ้าพูดตรงๆก็คือขึ้นเครื่อง
คล้าย
อากาศ
จากจากกรุงเทพไปสิงคโปร์เนี่ยมันจะใช้เวลาแป๊บเดียวไม่นานครับผมเหมือนเหมือนขึ้นเครื่องไปเชียงใหม่อะไรอย่างนั้นนะครับ
ๆแป๊บเดียว เออ เออเออ
อากาศก็ไม่ต่าง
ไม่ต่างเลยครับ พอๆกันเลยครับผม
เออ
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเรา
เห็นเขามีโปรเจกต์ที่ต้อนรับเราที่
อ่าใช่ครับผมเราก็มีโอได้ได้มีโอกาสไปเก็บโปรเจกต์ด้วย ตอนนั้นก็ไปที่ Orchard Orchard Road ครับผม
อ๋อ
แล้วก็ไปเก็บโปรเจกต์กัน
อ่านอกจากที่สิงคโปร์แล้วเดี๋ยวจะมีไปญี่ปุ่นอันนี้คือ
ไปญี่ปุ่น
fan meeting เลย
อ่า ใช่ครับผมก็เดี๋ยวจะมีไปเอ่อญี่ปุ่นช่วงประมาณปลายสิงหาครับผมก็เป็นงาน fan meeting ครั้งแรกของผมในประเทศญี่ปุ่นครับเป็น fan meet เดี่ยวครับผม
อืม
เป็นยังไงคะอันนี้ต้องเตรียมเตรียม
อันนี้คือเป็นเป็นเป็นที่แบบว่าเลื่อนมาหรือยังไงพี่กัฟหรือว่าจัด
โปรเจกต์ใหม่
ขึ้นใหม่
เอ่ออันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้เลื่อนครับ อันนี้คือเป็นที่จัดใหม่อยู่แล้วครับผม
จัดใหม่
เออ
เป็นไงอันนี้มันจะเป็นแบบ scope งานมันจะเป็นยังไงรูปแบบยังไง
ก็เป็นเชิงเป็นงานแบบ fan meet ทั่วไปเลยครับผมเหมือนกับว่าเราก็อยากจะไปพบปะพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นที่นู่น เพราะว่าเรามีโอกาสได้เจอแบบพี่ๆชาวญี่ปุ่นที่แบบมา
อืม ที่ไทย
อาศัยอยู่ในไทยอย่างเงี้ยพี่ๆเขาบอกว่าเออที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ย you famous มากเลยนะ
อ่า
อยากให้ลองไปเยี่ยมไปหาดูเราก็เลยเออจัด fan meet ขึ้นมาเพื่อไปเยี่ยม
แล้วโชว์นี่คือพี่กัฟจะเตรียมโชว์อะไรไปโชว์ที่นู่นบ้างอะครับ
ก็โชว์ก็อาจจะเป็นพวกร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปแหละครับผมแต่ก็อยากจะให้ลองติดตามดูแล้วกัน
อืม อ่า
ทำไมถึงทำไมทำไมถึงเลือก
อ๋อทำไมถึงเลือกเป็นญี่ปุ่นที่แรก
เออ
อ่าญี่ปุ่นนะครับเพราะด้วย อย่างแรกเลยก็คือเขาเป็นเมืองที่ท่องเที่ยวด้วยครับผมแล้วก็ด้วยความที่แบบคนในทีมผมก็หลาย ๆ คนก็อยากจะไปญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันนะใช่
โหวต การโหวตเกิดขึ้น
มือโหวตเหรอ
คิดว่าเป็นเป็นประเทศที่ไปแล้วรู้สึกประทับใจก็เลยอยากจะกลับไปกันอีกครับผมก็เลยเลือกไปที่ญี่ปุ่นก่อนแล้วก็พี่ๆแฟนคลับที่ชาวญี่ปุ่นเขารอกันค่อนข้างเยอะด้วยครับ
แล้ว
มีแอบฝึกเรียนภาษาฝึกซ้อมไหมไหมคะไปพูดกับ
อืม
ก็มีพูดได้คำทั่วไปแหละครับผมอย่างเอ่อ
เออ
こんにちはอะไรอย่างเงี้ยครับผมทักทายทั่วไป
อ่าอาริกาโต
อ่าใช่ ありがとうございます
เออ ก็มีล่ามอยู่ที่นู่นอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ
อันอันอันนี้ถามจริงค่ะไม่ได้ขำนะพี่กัฟแล้วหลังจากนี้มันจะมีโปรเจกต์อื่นๆแบบทยอยไปแต่ละประเทศแต่ละประเทศอะไรอย่างงี้ไหม
มีมีแบบเออมีประเทศอื่นตามมาอีกไหม
มีแน่นอนครับผมก็เดี๋ยวฝากทุกคนรอติดตามด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะทยอยประกาศมาเรื่อยๆว่าเดี๋ยวจะมีไปประเทศที่ไหนต่อครับ
เรามีเวลาเหรอ
อืม
อะไรนะครับ
เรามีเวลา
ก็ด้วยช่วงนี้ที่แบบเออละครเราก็ถ่ายจบไปแล้ว หนังเราก็ถ่ายจบแล้วเราก็เหลือแค่เอ่อดวงใจเทวพรหมเรื่องเดียวเราก็จะมีเวลาในการทำอย่างอื่นมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ดวงใจคงเริ่มเมื่อไหร่ครับ
เออ
<laughs> ตอบไม่ได้ครับผม
รออยู่เหมือนกัน
<laughs> รออยู่เหมือนกันครับ
อ๋อตอนนี้มันติดอะไรหมดยังไม่เรียบร้อยหรืออะไร
เอ่อก็อาจจะสถานการณ์ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ครับ
ก็คือยังไม่ได้ล็อกวันว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ก็เลยยังไม่
ใช่ใช่แต่แต่พี่เขาก็ล็อกมาแล้วแหละครับจริงๆก็คือถึงคิวเปิดกล้องไปแล้ว แต่ว่ามีอุบิเหตุนิดหน่อยก็เลยต้องเลื่อนการเปิดกล้องไปก่อนครับ
เรื่องบ้านถึงไหนแล้วคะ
เรื่องบ้านยังถมอยู่เลยครับ ยังไม่ได้เริ่มปลูกเลยครับผมแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ รอบที่แล้วผมบอกบอกถึงไหนนะครับ
บอกว่ากำลังจะเจรจาซื้อที่เพิ่ม
อ๋อ ซื้อที่เพิ่มอันนี้คิดว่าน่าจะน่าจะ น่าจะได้น่าจะได้ครับผมแต่ว่า
ขายแล้วใช่ไหม
ก็มีแบบเป็นพวกแบบบ้านอะไรพวกนี้ในใจแล้วครับ
จริงเหรอทำไมถึงอยากทำสนามบอล
อะไรนะครับ
ทำไมถึงอยากทำสนามบอล
สนามบอลครับทำไว้เตะครับ
คนเดียว
เพื่อนๆเวลาแบบชวนเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเกิดเราจะออกไปเตะข้างนอกเงี้ยสถานการณ์ข้างนอกไม่ค่อยปลอดภัยเราก็เลยแบบชวนเพื่อนมาเลยแล้วก็จับ swab ทีละคนทีละคนแค่นี้
แล้วมีถามเพื่อนเนาะเพื่อนเขาสะดวกมาเตะ
ถามแล้วครับถามแล้วถามแล้วเขาบอกเขาโอเคครับผม
ไม่ต้องทำสนามบอลเท่าไหร่สิบเอ็ด
มันต้องยิ่งใหญ่มันต้อง
มันไม่ถึงสิบเอ็ดคนครับแค่เจ็ดคนห้าคน
ฟุตซอล
จริงๆมันต้องงบประมาณเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหน่าจะ ล้านก็น่าจะมีอยู่แล้วครับก็เดี๋ยวต้องรอดู
แปลว่าเตรียมทุ่มไม่อั้นเลย
แล้วเราจะมีเวลาได้เตะบอลไหมคะเราจะมีเวลาได้เตะไหมคะ
ก็มันมันมันสนามเราอยู่แล้วไงครับเราอยากจะเตะเมื่อไหร่ก็เตะนั่นแหละครับเที่ยงคืนก็เตะได้ตีหนึ่งก็เตะได้
เป็นเจ้าของ
ใช่เป็นเจ้าของเลยครับผม
อ่ะพี่กัฟขออนุญาตถามเรื่องเรื่องที่ไปออกรายการแล้วมีหมอดูทักแม่ไปดูดวง
อ๋อ ครับ
ที่บอกว่าบอกว่าห้ามมีข่าวกับผู้หญิง
อ่าใช่ครับผม
คือเล่าที่ไปที่มายังไงให้ฟังหน่อย
คือไม่ไม่เชิงว่าไม่เชิงอะไรไม่เชิงเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยแหละครับแต่ว่าคือเหมือนกับว่า หมอดูเนี่ยเขาก็เตือนมาเพราะว่าเขาให้ผม เปิดไพ่แล้วพอเปิดไพ่มาเนี่ยมันเป็นรูปเหมือนกับ เป็นผู้หญิงกำลังลูบคางสิงโตอยู่ หรืออะไรสักอย่างคางหรือหัวเนี่ยแหละครับผมเขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักอ่ะให้ระวังไว้ดีๆพอดูพอดูจากในไพ่แล้วคือผู้หญิงอ่ะเขาไม่กลัวสิงโตเลยเห็นไหมอะไรเงี้ยให้ระวังให้ระวังการเข้ามาของผู้หญิงดีๆว่าเขาจะเข้ามาแล้วมา control เรามาอะไรทุกอย่างมาแบบไม่กลัวเราเลยอะไรเงี้ยให้เราระวังเอาไว้
ก็เลยโดนสั่งห้ามว่าห้ามมีแฟนเลย
จริงเขาไม่เชิงห้ามหรอกครับแต่ว่าเราเราก็ทำงานด้วยครับช่วงนี้คือแค่นี้ก็
ไม่มีเวลา
เหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยมาก
ไม่ส่วนตัวกับกับเชื่อแค่ไหนอะที่แบบว่าหมอดูทักหรือว่าแบบเป็นหมอประจำของคุณแม่หรือยังไง
เอาจริงๆเราก็ห้าสิบ ห้าสิบนะครับเพราะเราเราก็ไม่ใช่สายมูไม่ใช่อะไรแล้วแต่เราก็ฟังเอาไว้เพื่อแบบความสบายใจของคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแม่ว่ายังไงบ้างพอหมอดูเขาทักเรื่องนี้มา
ก็สไตล์แม่แหละครับก็เป็นห่วงลูกครับ
อย่าเพิ่งมีนะลูก
ใช่ครับผมพอพอเห็นอย่างนี้แล้วพอบวกกับที่หมอเขาเปิดไพ่อะไรมาอย่างนี้มาแม่เขายิ่งแบบอุ้ยครับใจเย็นนะลูกอย่าเพิ่งมีนะลูกทำงานก่อนนะลูกอะไรอย่างเงี้ยบอกอ่าแม่รู้แล้วรู้แล้วทำอยู่ทำอยู่
แล้วหมอดูมีวิธีแก้แก้ดวงให้ไหมคะคนแนะนำวิธีแก้ดวง
อ๋ออันนี้ไม่ได้ถามเลยครับผม
เขามีทักเรื่องอื่นไหม
มีครับแต่ผมจำไม่ได้ครับผมจำได้อันนี้แม่นๆเลยครับผมอันหนึ่งเลยก็คือที่ลูกคาง มันไม่รู้ว่ามันเห็นภาพมั้งครับมันเห็นแบบเป็นไพ่ลูกคางแล้วมันเข้าใจครับ
แสดงว่าคุณแม่ย้ำบ่อยใใช่ไหม
ใช่ครับเรื่องนี้ก็ย้ำบ่อย
โดยปกติแม่เป็นคนห่วงผู้ชายไหม
ห่วงไหมก็ห่วงมากกว่าครับผมเพราะว่าเขาก็ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนช่วงมัธยมเนี้ยแม่เขาก็จะค่อนข้างปล่อยเรื่องนี้ เพราะว่าเขาก็คิดว่าเราก็คงคิดดีแหละเขาคอยดูแบบเป็นห่วงตามภาษาพ่อแม่
แล้วจริงๆเวลาเรามีแฟนเราเป็นคนคลั่งรักนะสมัยก่อน
ไม่
ไม่มีหรือไม่คลั่ง
ไม่คลั่งครับ
เออ
เพราะเราเราไม่ไม่ใช่คนโรแมนติกอย่างที่บอกครับผม
เอาห้าว
เออเป็นสายแบบถ้ามีแฟนกันจะเป็นสไตล์แบบไหน
ถ้ามีแฟนผมจะชอบแบบลุยๆมากกว่าแบบแบบเอ่อ adventure อะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าเที่ยวก็ไม่ชอบแบบไปเที่ยวไปนั่งคาเฟ่ไปนั่งอะไรพวกเนี้ย
เนาะ
อ่าใช่ต้องแบบเอ้ยไปเที่ยวดอยไปขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย
มอไซค์กันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ขั้นแรกกลัฟต้องออกจากห้องก่อนนะ
อ่าใช่อันนี้จริงครับเราเราเราต้องออกจากห้องก่อน
เป็นการ adventure ที่อยู่ในห้อง
โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พี่เบสพี่เบิร์ดที่จะว่าขอบเดี๋ยวขยับ
ซับก่อนแล้วค่อย insert
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เมตานิวครบสบทุกข่าว